สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิเกตธีรกุลนะครับ หรือ ร้านบารมีจ่านัยพระเครื่อง เบิ้มดอนเมืองนะครับพี่ๆวันนี้นำ ชุด พระเครื่องวัดทรายขาว สมเด็จหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน ห้าพิมพ์เนื้อโลหะสามพิมพ์ตะกรุด จันนองหนึ่งดอกพระเครื่องชุดนี้ได้ประกอบ พิธีพุทธาภิเษก วันเสาร์ที่สองมกราคมปีหนึ่งสี่นะครับ อ่าเรามาเปิดดูนะครับ อย่างแรก จะเจออะไรบ้างนะครับ หน้ากล่องเขาจะเขียนเหมือน หน้ากล่องกระดาษ ทุกอย่างนะครับ เรามาดู ประกอบไปด้วยอ่ะ เนื้อว่านห้าพิมพ์จริงเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้า เนื้อโลหะล่ะหนึ่ง สองสาม สมเด็จล่ะอ่ะหนึ่งถูกแล้ว เรามาเริ่มดูเลยครับ อันนี้คือเม็ดแตงนะครับ คู่นะครับ ผิวมันนิกเกิลนะครับพี่ เราสามารถ มันกล้องมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ นี่ครับลองดูนะครับ เม็ดแตงนะครับ ปีศูนย์แปด เหรียญไม่หนามากนะครับเหรียญบางๆ หูเจาะ นี่ครับ แล้วก็เป็น เตารีดเล็กหรือที่เขาเรียกกันว่า เอ่อรุ่นรุ่นหนึ่ง อึ๊บ นี่นะครับเดิมๆนะครับพี่ๆเรามาดูนะครับ ใช้รุ่นหนึ่งหางจิ้งจกว่าที่เขานิยมมัน อ่านี่หางจิ้งจกเห็นไหมครับทำไมผมเรียกหางจิ้งจก มันจะเป็นสองแฉกครับพี่ๆเนี่ยไอ้คำว่าสระอูเห็นไหมครับแล้วรุน เขาจริงเขาเขียนเป็นรุ่น แต่นี่ไม่มีไม้เอกเขาเขียนว่ารุ่นหนึ่งหางจิ้งจก จัดสร้างในวาระ ตั้งแต่ปีศูนย์ห้าถึงศูนย์เจ็ดนะครับพี่ๆแล้วก็ ที่เขานิยมนิยมเลยนะครับก็จะมีเม็ดแตงมีรุ่นหนึ่งแล้วก็มีตะกรุด อย่างตะกรุดเนี่ยครับพี่ๆเป็นตะกรุดจุดสองสองนะครับยุคต้น สายสิญจน์เดิม ตะกรุดเนี่ยผมไม่ลงลึกนะพี่เพราะผมเองก็ดูไม่เป็นนะพี่ดูไม่ขาดครับผมไม่ไม่ ไม่บังอาจ <laughs> ว่าเก่งหรืออะไรยังไงครับ ผมก็ไม่เป็นครับพี่ๆอันนี้ไม่ใช่โค้ดนะครับนี่คือคืออ่ารอยเข็ม รอยเข็มปืนนะครับที่ที่กระแทกยิง แล้วอย่างจุดสองสองเมื่อก่อนเนี่ยของทหารนะครับ เขาจะไม่มียี่ห้อนะครับตัว C ตัว T ตัวอะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่มีนะครับพี่เจ้ายุคต้น จัดสร้างมาเรื่อยนะครับพี่ตั้งแต่ ปีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ แล้วถ้าถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยเขาจัดในหนึ่งสี่หรือเปล่าเออพี่ดูหน้ากล่อง เห็นไหม พุทธาภิเษก มกราคือต้นปีปีหนึ่งสี่ แล้วเขาไม่สามารถทำภายในสองวันได้นะครับพี่ๆเราก็ถึงมาปลุกเสก ดูให้สนิทครับพี่ๆ ใส่สินเดิม รอยเชื่อมเดิม ดูให้สนิทนะพี่ๆนะ แล้วอันนี้คือชุดปั๊มเครื่อง ชุดเนื้อว่านปั๊มเครื่องทั้งหมดนะครับพี่ๆราคาเขาไม่แพงนะครับอย่างปั๊มเครื่องเนี่ย ไม่แพงนะครับแต่มีเก๊นะครับพี่ๆ ฝังตะกรุด เดี๋ยวนะครับระวังผมกลัวแตกเขากระเทาะง่ายครับพี่ๆเพราะเป็นเนื้อน้ำมัน คมมากเลยครับพี่ๆ ปั๊มเครื่องเลยครับ เนี่ยพี่ๆดูดิ เนี่ยครับคมมากเลยครับเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ เนี่ยครับลั่นหมดเลยนะครับ ปั๊มเครื่องดูได้ยังไงอย่างแรก แน่นตรงหลังตรง จะปิ้นบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องแน่น ที่สำคัญนี่ครับ รอยตัดรอยคูดตอนดึงแม่พิมพ์ขึ้นนะครับ ถึงเรียกปั๊มเครื่อง นี่ครับ นี่ครับพี่ดูความคมนะครับปั๊มเครื่อง นี่รอยคูดพิมพ์เดิม อันนี้จะเป็น อย่างตะกรุดอันนี้เขาจะไม่โผล่นะครับก็คือปั๊มแต่เขาต้องฝังฝังตลอดครับ ต้องฝังตะกรุด หลวงปู่จันนองนี่เขาเป็น นี่พิมพ์จัมโบ้นะครับ ไม่ใช่หน้ากรรมการนะครับหน้ากรรมการจะเป็นเก้าเจ็ดอย่าง นี่ครับพี่ดูนะครับ ตะกรุดไม่โผล่ไม่เป็นไร ดูให้มันแน่น ยุบย่น แห้งนะครับอันนี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเขายังยุบเขายังย่นเลยนะครับ ดูมิตินะครับพี่ๆ อืม เดี๋ยวก็เทาะซะได้กูดูแล้ว นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ กระเทาะหมดนะครับเนื้อถ้าถ้าโดนถ้ามีแก่น้ำมันแล้วเป็นว่านด้วย ปั๊มเครื่องนะครับ นี่ครับ นี่ตะกรุดเห็นไหมอันนี้โผล่มาหน่อยนึง อันนี้คือว่าเขาแย่ไปพอดี นี่ นี่สมเด็จ อึ๊บ นี่เป็นเนื้อน้ำมันเลยนะครับเนื้อขาวลั่นหมดครับอย่างที่บอก นี่นะพี่นะ ทำไมผมไม่ลงลึกไม่บอกประวัติก็ไม่ค่อยเป็นนะครับพี่ <laughs> เอาตรงๆแต่เหรียญนี้เป็นเนี่ยครับอย่างเหรียญเสมาเล็กเนี่ยรุ่นแรกเขา เป็นของหลวงพ่อจันนอง นี่ครับ อุ้ย พระองค์นี้นะครับ เขาขายกันไม่ค่อยแพงนะครับพี่ พันสองพัน แต่ พี่ๆเชื่อไหม ไม่มีของนะครับไม่เจอของนะครับเพราะว่าเขาจะติดอยู่ในกล่องกรรมการอย่างเดียวนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่นแรกของอาจารย์นองนะครับ แล้วทันหลวงปู่ทิม จัดสร้างในปีหนึ่งสองนะครับ นิกเกิลนะครับ ดูครับเดิมๆเลยนะพี่นะ เนี่ย เดิมไหม ว่าไงลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำนี่ก่อนลูก นี่ครับเหรียญอย่างที่บอก ตะแคงดูครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดนี้ชุบนิกเกิลนะครับพี่ๆยังคมเลยขนาดนี้เลย เนี่ย เห็นไหม แววตา เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วพี่นะเรามาคุยกัน อย่างเช่น พระ ชุดอาจารย์นองเนี่ย มีแต่คนบอกว่า ถ้าเล่นหลวงปู่ทวด ต้องเป็นเก้าเจ็ดว่าน พี่ลองสังเกตนะครับ พระหลวงปู่ทวดเนี่ย ที่เขาขายกันเนี่ย เขาขายเก้าเจ็ดแพงจริงครับแต่พี่ไปขอดูในคอหรือว่าชุด ที่คนขายเขาขายนะ หนึ่งนะหนึ่ง ไม่เม็ดแตง ก็ตะกรุด เขาต้องมีทุกคนเขาขอใช้แทนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิม อย่างหลวงปู่ทิมเนี่ยครับ เขารักอาจารย์นองมากครับและอาจารย์นองก็นับถือ หลวงปู่ทิมมากเหมือนกับเป็นพี่น้องกันนะครับ วัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่ทวดหรือถ้าวัตถุมงคลที่อาจารย์ทิมสร้าง เกินครึ่งจะอยู่ที่อาจารย์นองทั้งหมด จริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วอย่างเขาบอกว่าหุ้ย หลวงปู่ทวดยังไงก็ต้องเล่น เก้าเจ็ดยังไงก็ต้องเล่นที่ทันนะเล่นปีลึกๆพุทธคุณไม่มีต่างกันครับแน่นอนครับพี่หลวงปู่ทวด ผมบอกให้เลยนะครับ เป็นพระดีนะครับ ดีมากเลยครับอย่างเดี๋ยวผมหยิบไส้ให้ดู อย่างอันนี้ เป็นชุดของเจ้าของ เจ้าของคนนี้นะครับเจ้าของที่ครอบครองชุดกรรมการเขาก็ยังแขวนนี่นะครับ เขายังแขวนจุดจันนอง เนื้อทองคำ แต่ไม่ใช่แปดสิบปีนะครับแต่ปีอะไรเขาไม่ยอมบอกเหมือนกันเจ้าของ <laughs> ดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่กว่าสองสองอีก นี่ครับเดิมๆของเขา สนิทนะครับ อันนี้ปู่กับย่าผมเองนะครับ พี่ดูนะครับ เนี่ย <laughs> เขามีหลักๆเยอะนะครับเจ้าของคนนี้แต่ดูเขาเขายังแขวน จันนองเลยและนักเล่นสมัยก่อนนะครับ ลองขอดูในคอเขา ไม่เม็ดแตง ก็เป็นตะกรุดจันนอง ละลายแบงรูป หรือบางคนอาจจะแขวนลุน พี่ลองดูนะครับ อย่าไปฟังอย่าไปเชื่อ คนอื่นเขาว่าอุ้ยหลวงปู่ทวดต้องแขวนเก้าเจ็ดไม่จริงนะครับพี่ๆผมจะบอกให้นะครับ คนขายเขาขายเก้าเจ็ดจริงครับแต่เขาแขวนจันนองกันทั้งนั้นนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอฝากไปแค่นี้ครับพี่ๆผมณัฐวุฒิ เกจิตกุล บารมีจ่านัยพระเครื่องหรือเบิ้มดอนเมืองนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ